สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วฮะกับพืช vs ซอมบี้มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันถึงด่าน 6 ใช่ไหม EP นี้เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยฮะนะครับเข้ามาในด่านกันแล้ว ดูซิว่า EP นี้อุ้ย อันนี้มีตัวที่มันถือหอกไว้มีนักกีฬาด้วยเหรอ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อน ไม่ยังไม่ใช้แล้วกันนะ เรามาเริ่มกันก่อนจากการฟาร์มพระอาทิตย์ ฟาร์มแสงอาทิตย์ ฟาร์มพระอาทิตย์มีที่ไหน <coughs> เสียงอาจจะแตกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอน กลางคืนนะ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มกว่าแหละ ซอมบี้น่าจะมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราเก็บพลังงานก่อน ขอพลังงานหน่อยครับ ขออีกหน่อยครับ โอเค ยิงไปเลย ต้นถั่ว เขาก็ค่อยๆเดินมาฮะ ส่วนเราก็ฟาร์มแสงอาทิตย์ไปก่อน อาจจะต้องเก็บไว้อีกต้นหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยไปปลูกต้นพระอาทิตย์ก่อน เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมันมาแล้วเราไม่มี พลังงานซื้อ ต้นไม้มันต้องสังเคราะห์แสงไงล่ะ ดูว่าต่อไปเนี่ยเขาจะมาแถวไหนฮะ ปลูกได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค มาแล้วหนึ่ง ปลูกเข้าไปฮะ ปลูกต้นถั่วงอก โอเค เต็มร้อย เต็มร้อยไว้ก่อน ในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์ได้อยู่ด้านซ้ายบนนะ ตัวนี้มีการดูโฆษณาเพื่อที่จะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามาด้วยนะครับ โอ้ รอบนี้ ใส่ไอ้นี่มาด้วย ใส่กลวยมาด้วย ใส่กลวยก็เอาไปก่อนเลยถ้างั้นน่ะ 2ต้น ที่ยิงไม่ตาย งั้นเราก็พยายามแปะต้นถั่วงอกไว้แล้วกันนะครับ เราจะได้ รู้ว่า อ๋อ ตรงไหนที่มันแปะได้เราก็แปะ งั้นก็จัดไปเลยฮะ แถวละ2ต้น แล้วก็ค่อยมาเป็น ตัวต้นทานตะวันทีหลัง ให้มันคูลดาวน์ไปก่อน เอ๊ะ เราลากเหรอ เราจะเป็นต้องลากหรือว่าเราแค่แตะมันก็พอ อ๋อ แค่แตะก็พอไม่จำเป็นต้องลาก ถึงว่าโปรแกรมมันขึ้นมารัวๆ โอ้ ไม่ ต้นถั่วเราโดนแล้วทุกคน นึกว่าจะงานเข้าซะแล้วฮะ ต้นถั่วเราโดนไปก่อนแล้ว อันนี้ระเบิดใช่ไหม เรามาเหยียบดูดิเพื่อนตัวจะแตกไหม ก็ปลูกเม็ดทานตะวันเพิ่มอีกเม็ดทานตะวันที่ไหนต้นทานตะวันเพิ่มอีกนิดหน่อยฮะ แล้วก็ลงต้นถั่วงอกไปด้วย เชอรี่เนี่ย ยังไงก่อน เอาเชอรี่ไปเขาโดดข้ามมาฮะตรงนี้ติดกำแพงเราแน่นอน ยังไงอ่ะไม่มีความหมายอะไรเลยนะเพื่อน บอกเลยว่า หัวจัดโอ้ได้เป็นต้นไม้ slow มาแล้ว มันจะต้องเอาไว้แก้พวกตัววิ่งเร็วแน่เลย มาเดี๋ยวด่านนี้จบเนี่ยเราจะได้ต้นไม้กินคนใช่ไหมโอ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะไม่เคยเลยไม่เคยเล่น เอาล่ะงั้นเราเริ่มจากการ สังเคราะห์แสงกันก่อน <laughs> เล่นจนจะสังเคราะห์แสงได้ละ โอเคเก็บมาฮะอย่างน้อยก็2ต้นใช่ไหมในการฟาร์มพลังงาน รอบนี้เรามีต้นไม้ slow ฮะต้นถั่ว slow มาแล้ว เขามาจากไหนเท่านั้นเอง เขามาจากตรงนั้นฮะ ยิงไปต้นถั่ว เราเชื่อในตัวนายนะต้นถั่วคุง รีบวางต้นทานตะวันก่อนฮะเอาไว้ รับพลังงานแสงอาทิตย์ยังไงล่ะ โอเคดีที่เขาเกิดแถวเดียวกันนะ เห็นบางคนเนี่ยเขาปล่อยให้เข้ามาชนเลยนะแล้วก็ให้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันชนไปฮะ โอเค5ต้นพอดี มาเลย อะไรก็ได้ตอนนี้ เราโหดมาก แปะเขาให้ฮะ ต้นทานตะวันเพิ่มมาเป็น6ต้นด้วยความรวดเร็ว ก็มาดิครับอันนี้เขาใส่หมวกนะ ใส่กลวยหมวกมาเลย จำเป็นจะต้องวาง2ต้นไปก่อนฮะ วางไม่สวยเลยแอบวางผิดไปหน่อยนึงแต่ตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่ยังไหวอยู่ ยังเอาอยู่ ถ้ามันจำเป็นต้องเข้ามาใกล้เนี่ยเราก็ ต้องเอาเชอรี่หรืออะไรสักอย่างครับไปวางไว้ก่อน แล้วตรงนี้เอ้าลืมไปว่าไม่มีต้นถั่วแล้วเขาวิ่งเข้ามาประชิดอย่างนี้เรา งานเข้าหรือเปล่า น่าจะไหวไหม ไหวอยู่นะไหวอยู่ไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังได้อยู่ครับ มาแล้วมาแล้ว ก็มาดิฮะ เอาต้นถั่วแปะเข้าไปทุกคน ระเบิดนะรู้เปล่าอันนั้นน่ะ แปะเข้าไปฮะ โอ้ตรงนี้แล้วเก็บแสงเพลินเลย ใส่เกาะเข้าไปได้ครับอันนี้ อ๋อไอ้ต้นระเบิดเนี่ยเราจะต้องปลูกไปสักระยะก่อน นั่นเองมันถึงจะระเบิดแล้วก็มีคูลดาวน์ด้วยซึ่งมันอาจจะแรงหรือเปล่า ทุกคน วางแปะอ๋อวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไหนลองต้น ต้นไม้สโล ดูหน่อย มาแล้วนี่บอสมาใช่ไหม เราต้องเก็บ พระอาทิตย์ก่อนฮะเก็บพลังงานมาก่อน เรามารัวๆเลยพระอาทิตย์ อย่าเข้ามาโอ้แล้วเยอะไปไหนก่อน และอย่างเยอะเลย แต่ยังไงก่อน ของเรานี่พลังงานเยอะต้นไม้เราเยอะนะ ยังน่าจะไหวอยู่แล้วโดนแทะตัวแท้งเราโดนแทะฮะเก็บพลังงานก่อน ช่วยกันก่อนไหม โอ้ตัวแท้งแล้วโดนแทะขนาดนี้ยังไงก่อน ไหวหรือเปล่ารอบนี้ เหมือนจะตึงๆฮะ บอกเลยเข้ามาเนี่ยไม่ได้ผ่านแค่ ตัวแท้งเราแน่นอนต้องผ่านลูกปืนมาก่อน นี่ไงปูเข้าไปฮะแต่ว่าวิ่งมาไม่ถึงเราฮะตัวแตกก่อน นี่เลยเอาต้นสโลใส่ข้างหน้าไปเลยสโลเข้าไว้ฮะ ด้วยความที่พลังงานเราเยอะจัดอ๋อต่อไปอาจจะไม่ต้องพลังงานเยอะขนาดนี้หรือเปล่าถ้าพลังงานเยอะขนาดนี้เนี่ย อาจจะไม่รอด โอ้เขาโดดข้ามอันนี้คือแตกเลยอะ ยังไหวอยู่ถ้าไม่ไหวเนี่ยเราสามารถเอา ไอ้นี่ได้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ โดดมางี้ก็ตัวแตกดิ เอาแท้งไปยืนขวางได้ไม่ใช่อะไร แล้วโดนสโลไปก่อนนะตรงนี้ เราต้องถอนต้นทานตะวันออกไปก่อน เอา damage เพิ่มเติมเพราะว่าพลังงานเราเยอะแล้วน่าจะไหวอยู่ ตีไปดิครับปล่อยให้เขาปั๊มไปเรื่อยๆ500อะทุกคนพลังงาน คือแทบจะไม่ได้เข้ามาใกล้เราเลย เฮ้ยอันนี้บอสใช่ไหม ระวังผิดด้วยไม่ทุกคน วางผิดไหวไหมไหวอยู่มั้ง อุ้ยไอตัวนี้ไม่ดีเลยคือเราวางไอ้กำแพงซ้อนกันไง กำแพงเนี่ยถ้าเขาโดดเข้ามาปุ๊บกำแพงพังหรือเปล่าไม่พัง ยังติดอยู่โอเคยังไหวอยู่ เชอรี่เราต้องการนายโอ้ยเชอรี่โหดจริงอะไรจริงฮะ แต่ cooldown น่าจะนานเป็นปี เฮ้ยวางเม็ดแทงไว้ก่อน บอกเลยว่าสมอุ้ยมาแล้วนี่ไงตัวมากินคน